สวัสดีคลิปสวัสดีครับผมตู่เดอะวันนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Tactical Camp Thailand นะ วันนี้ผมจะมาทำกาแฟ นี่กาแฟช็อต แต่ไม่ใช่กาแฟกระสุนนะ มันเป็น Espresso ช็อตนะครับผม ก็เวลาที่เราไปไปแคมป์อะเนาะ มันก็จะ ต้องมีการทำกาแฟกินเนาะ นอกจากกาแฟ three in one ที่ผสมน้ำร้อนแล้วเนี่ย มันก็จะมี กาแฟที่มันเป็นกาแฟแบบ เข้มข้นหน่อยนะครับ หรือว่าใครที่ชอบแบบ light ๆก็จะเป็นพวกกาแฟฟิลเตอร์ที่ brewing ด้วยวิธีการ drip นะ ผ่านกระดาษกรอง แต่ว่าที่ผมจะทำ วันเนี้ย ผมจะใช้ตัวกด จึ๊ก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 นะ เป็นระบบ press นะ ก็เป็นอีกหนึ่งใน วิธี brew กาแฟเหมือนกันนะผม อ้าว ต้องออกตัวก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้ เป็นร้านกาแฟนะ แล้วก็ไม่ได้ทำกาแฟอะไรเก่ง เพราะว่า ข้อดีของการทำกาแฟคือกาแฟมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แต่ว่าเราก็เข้าใจมันหน่อยนะครับ นี่ นะ ออกตัวได้ดี อ่ะ โอเค ก็ต้มน้ำก่อน เมื่อกี้ต้มไปแล้ว มันน่าจะ เดือดแล้วนะครับ กาน้ำที่ผมมาต้มเนี่ย ตอนนี้มันน่าจะเดือดละ เดือดแบบพุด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 เลยแบบ เดือดจนฝาสั่นนะนะครับผม เดือดมากนะ ทีนี้ ประเด็นอยู่ตรงที่ว่า เดี๋ยวผมวอร์มหัวไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัว หัวที่เราจะใช้ให้น้ำมันอยู่ก่อนที่จะกดตัว น้ำร้อนนะครับผมผ่านตัวกาแฟลงไปนะ ที่ความสูงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร หรือประมาณ หนึ่งพัน เมตรเนี่ย ทุกๆ สามร้อย เมตรนะครับ อ่า อุณหภูมิจุดเดือดมันจะลดลงไป หนึ่ง องศา เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันน่าจะเดาได้เลยว่ามันน่าจะเดือดที่ประมาณ เก้าสิบหก ถึง เก้าสิบหก กว่าองศานะครับ ก็แต่ว่าอุณหภูมิที่จะใช้ทำกาแฟในวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะเพรสเจ้าตัว เมล็ดบราซิลนะ เป็นคั่วกลางจากโรงคั่วโฮปโรสนะของเพื่อนกัน <laughs> ครับ ก็ หอมนะครับ หอม ก็จะมีความ แซ่บนัวแน่นอนนะ แล้วก็ อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการอ่าเสียนาฬิกา ไม่ใช่ เสียเวลานะ ผมก็ บดไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ผงกาแฟนะผมที่บดสำหรับทำในส่วนของตัวเคาะๆหน่อย เพราะว่า บางที มันชอบคาอยู่ข้างบน อ่า นี่เคาะเรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วก็ หาที่วางก่อนนะครับ เอามาใส่เจ้าตัวนี้นะตัวนี้ แล้วเขาก็จะทำการอัดในส่วนของตัวน้ำอ่ะผ่านผงที่มันค่อนข้างละเอียดเพราะฉะนั้นต้องใช้ pressure ค่อนข้างสูงค่อนข้างสูงไม่ค่อนข้างสูงนะครับก็จะมีตัวเกรด pressure นะซึ่งเกรด pressure เนี่ยเขาจะมี pressure บอกว่าถ้าเราจะทำ Espresso เนี่ยเราจะต้องมีค่าแรงดันบาร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หกถึงเก้านะอันนี้ในเกรดนะอ่าก็เดี๋ยวผมจะกดที่สูงๆหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนกาแฟเนี่ยผมใช้กาแฟอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมนะสามารถไปทำตามกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะต้องเอากาแฟใส่ชื่ออุปกรณ์บางอย่างผมเองก็ไม่รู้นะก็ ก็ไม่ได้ว่าเชี่ยวชาญกาแฟมากนะครับแต่ว่ามันมีความชอบนะมันมีความชอบ ชอบที่จะกินแล้วก็ชอบที่จะทำให้คนอื่นหรือเพื่อนหรือญาตินะครับอ่าหรือคนในครอบครัวของเราเนี่ยได้กินนะครับเวลาที่เราใส่ไปก็ต้องเขย่าเขย่าให้มันทั่วๆกันหน่อยนะครับแล้วก็แทมเข้าไปนะก็ใช้แทมที่เขาแถมมาแหละครับก็ถ้าเบอร์บดเราเคยใช้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็แถมน้ำหนักประมาณนี้ซึ่งทริคของผมเนี่ยผมจะทำนี่ขีดไว้คู่กับตัวจุดนะก็ถ้าสมมุติว่าผมได้ละถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าครั้งไหนที่มันกดยากเนี่ยผมก็จะต้องทำให้มันหยาบขึ้นนิดนึงหรือถ้าครั้งไหนที่มันลื่นไปผมก็จากจุด center ที่ผม mark ไว้เนี่ยนะครับก็จะให้มันขยับลงมาหน่อยให้มันละเอียดขึ้นนะครับถ้าเกิดมันไหลเร็วไปนะครับก็ใส่ตัวนี้เข้าไปอ่าโอเคอุณหภูมิน้ำที่มันเดือดเมื่อสักครู่นะที่ผมค่อนข้างที่จะโม้ไปเยอะนะครับก็ผมคิดว่ามันน่าจะหล่นลงไปต่ำเกินไปละเดี๋ยวผมจะ warm ขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงโอ้ไม่น่าทันละเดือดเหมือนกันนะครับเดือดปุ๊บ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 เลยนะครับก็ที่บนยอดภูตอนนี้ผมอยู่ที่ภูหินร่องกล้าเนาะอุณหภูมิน้ำมันจะ drop ค่อนข้างเร็วเร็วมากบอกเลยว่าเร็วมากเพราะฉะนั้นต้มให้เดือดไปเลยนะครับต้มให้เดือดไปเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งเอามาใช้นะอย่าเพิ่งเอามาใช้ส่วนน้ำที่เรา warm ไว้เราก็เอาออกก่อนนะครับปึ๊บอ่าเสร็จแล้วนะครับเนื่องจากทริปเนี่ยผมไม่มีตัววัดอุณหภูมินะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็จะเปิดฝา ให้มันคลายความร้อนนะครับ ออกไปสักหน่อยแต่ความร้อนของการุ่นเนี้ยมันจะคลายเร็วแป๊บเดียวอุณหภูมิมันตกละนะครับก็ น่าจะเดาเอานะน่าจะเดาเอาละ น่าจะพอใช้ได้ละนะครับ เพราะมันหล่นเร็ว มันไม่เหมือนต้มอยู่ที่พื้นราบนะครับ แล้วก็กาที่มันคุมอุณหภูมิเร็วแต่กาตัวนี้มันคลายอุณหภูมิ ค่อนข้างที่จะ เร็วเหมือนกันนะครับ อ่ะ ฟรับเสร็จแล้วก็ นี่นะครับ เกจ pressure รับใส่เข้าไป ก็เพื่อให้เห็นถึง ช็อตกาแฟ ผมจะยืมขวด เครื่องปรุงของพี่เป๋งนะ มันหนุนแก้วนิดหน่อยนะเพื่อให้แก้วมันสูง คิดว่ามันน่าจะโอ้โหมันล้มแน่นอนเลยครับ งั้นไม่เป็นไร นะ ก็ พีเบาๆก่อนนะครับแล้วก็ เร่งไปที่ เก้าบ้า โอ้โห สำหรับสัดส่วนของตัว น้ำเนี่ยผม อื้อเกือบล้นนะครับ คือแก้วตัวนี้ผมเคยใช้ละมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะนั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่า ผม ใช้กาแฟยี่สิบกรัม เจ้าตัวนี้ผมเคยชั่งละมันได้ประมาณสามสิบห้า นะสามสิบห้าหย่อนๆนิดนึงนะ มันก็จะค่อนข้างที่จะได้ Espresso ช็อตที่ นี่ นะครับ ที่มีความ เข้มข้นนะครับผม ก็ การทำกาแฟเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธี ก็เลือกเอาที่ ที่ชอบนะครับเลือกเอาที่ชอบได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น drip เป็น press เป็น moka pot เป็น cold brew หรือแม้กระทั่งแต่ three in one ได้หมดนะ ทุกอย่างก็ก็ดีดเหมือนกันหมดนะครับ <laughs> ก็ วันนี้ต้องเติมคาเฟอีนก่อนที่เราจะเดินทางนะครับผมแต่ว่า นอกจากตัวกาแฟแล้วเนี่ยนะครับผมแคมป์ที่ดีนะนอกจากต้องมีกาแฟแล้วก็ต้องมีในส่วนของพวก ครัวด้วยนะแต่ต่อให้มีอุปกรณ์ดีแค่ไหนถ้าขาดพ่อครัวที่ดีนะก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผม นะครับก็ทริปนี้ก็อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับผมยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาชมช่อง YouTube ของ Tactical Camp Thailand และอย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับก็ ทริปต่อไปก็จะมาแนะนำทั้งในเรื่องของทริป แล้วก็สถานที่เที่ยวอุปกรณ์ที่ใช้ในเต็นท์ที่ไปกับในส่วนของสองล้อมอเตอร์ไซค์นะ แล้วก็ แท็กติกหรือ tactical ต่างๆนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อุณหภูมิน้ำเนาะว่า สิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือเข้าใจก็คือที่ความสูง ทุกสามร้อยเมตรนั่นเองนะอุณหภูมิน้ำจุดเดือดของน้ำจะหายไปประมาณสามองศาเฮ้ยประมาณหนึ่งองศานะครับขออภัยนะหนึ่งองศา ที่ ความสูง หนึ่งพันสองร้อย เพราะฉะนั้นจุดเดือดมันก็จะหายประมาณสี่องศาน้ำก็จะเดือดที่เก้าสิบหกองศานั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแท็กติก หรือหนึ่ง tactical นะครับผมที่มาแนะนำให้รู้จักนะครับผมคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมากๆเลยครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวขอชิมก่อน บราซิล นะคั่วกลาง จากโฮปโรส ตัวที่คั่ววันที่สิบตุลานะวันนี้วันที่ยี่สิบแปดละ ก็ เปรี้ยว หวานขม จบด้วยนัตตี้ทัวนะ อ๋อ ใช้ได้เลยนะผมขอบคุณครับ